นี่พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือสองรถสวย พี ซี ซี Car ราชพฤกษ์นะครับถ้าใครกำลังมองหารถ SUV ใช้งานนะครับพับเบาะได้ขนของได้เยอะๆนะแต่ในราคา rate ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับวันนี้ผมมีคันหนึ่งมาแนะนำนะผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นแล้วสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะถ้าท่านใดนะอยาก upsize รถหรืออะไรอยู่นะต้องรีบเลยเพราะคันนี้ปี ยี่สิบ ไมล์แค่ สามหมื่นเท่านั้น warranty ยังเหลือนะถ้าใครสนใจนี่ต้องรีบเลยเป็นคันนี้เลย MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า นะตัวนี้นะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากตัวนี้ได้โฉมใหม่แล้วไฟใหม่เห็นป่ะเป็นไฟหน้าเขี้ยวอย่างนี้สวยๆมากเลยคันนี้ได้สีขาวอย่างนี้สีพิเศษอีกด้วยนะครับต้องรีบเลยนะเพราะคันนี้ผมบอกเลยออกไวแน่นอนเดี๋ยวพาดูรอบคันกันเลยสวยมากๆนะครับถ้าใครเล็งรุ่นนี้อยู่อะไรที่ร้านเรามีนะมีอยู่สองคันนะตอนนี้นะสีขาวของสองคันเลยต้องรีบเลยนะนี่แม็กได้แม็กเดิมอย่างนี้เลยยางใหม่ๆเลยยางปียี่สิบเลยนะครับตัวนี้ได้ระบบกุญแจอัจฉริยะด้วยกดตรงนี้เปิดรถได้เลยมี rack หลังคาให้แล้วขนเต็นท์ขนอะไรไปตั้งแคมป์ได้นะครับดูภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะสวยมากๆเห็นปะได้เบาะหนังอย่างนี้เลยนะครับได้ multifunction เรียบร้อยได้ cruise control เรียบร้อยนะตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับตัว push start นะครับไมล์ดูที่จอไมล์ดิไมล์แค่สามหมื่นเท่านั้นไมล์น้อยมากๆนะครับคันนี้นะนี่เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้เห็นเห็นกันเลย บอกเลยใหม่มากๆคันนี้น่าเล่นมากๆนะครับดูดิรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับถ้าใครหาอยู่นะตัว MG ZS นะครับหรือ SUV ผ่อนแค่ rate แปดพัน เท่านั้นเองนะคันนี้ ทุกอาชีพออกได้หมดนะออกได้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับผมนี่ แกะให้ดูเลยเห็นปะ ดูดิสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะข้างหลังก็นั่งสบายกว้างยังมีที่ชาร์จแบตให้ครบคันเลยนะครับคันนี้ ข้างหลังก็เปิดได้กว้างนะตัวนี้มีระบบ iSmart เรียบร้อยแล้วคุยกับ MG ได้เลยนี่ตามโลโก้เขาเลยสั่งเปิดแอร์เปิดประตูเปิดอะไรได้หมดนะครับนี่เป็นไงที่เก็บของก็กว้างอย่างนี้ตัวนี้ได้ของแถมมาเป็นอันนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ครับมีปะยางฉุกเฉินให้แล้วนะคันนี้นะคือปะยางฉุกเฉินดีกว่ายางอะไหล่ตรงที่เราไม่ต้องใช้แรงดึงแม่แรงขึ้นเราสูบยางเข้าไปอุดรู เขาเรียกนะอุดรอยรั่วได้เลยเออค่อนข้างสะดวกสบายนะคันนี้อย่างที่บอกพับเบาะได้นะคันนี้ เห็นป่ะพับได้นะครับนี่ พับไปเลย นะครับ ป่ะขนของได้กว้างสบายมากนะคันนี้นะใน SUV เรทผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับถ้าใครหาอยู่ต้องรีบนะ เพราะรุ่นนี้ออกไวแน่นอนได้ได้แบบว่าโฉมใหม่ด้วยโฉมล่าสุดเลยไฟใหม่ไฟเขี้ยวสวยๆอย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันนะครับ เห็นป่ะรูยังกลมคมอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยค่อนข้างสะดวกสบายเลยคันนี้ใหม่มากๆเพราะใหม่แค่สามหมื่นรถปียี่สิบเองรถไม่กี่ปีเองนะครับคันนี้ เอาไปนี่ใช้ยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงรถให้ดูนะครับ บอกเลยใหม่มากๆ ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครท่านใดนะ อยากเปลี่ยนไซส์รถมีลูกเยอะขึ้น หรือแบบว่าอยากได้รถใช้งานขนของไม่ทำงานนี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับผมเครื่องสะอาดสะอ้านนะ ดูดิฝากระโปรงซูมเข้าไปได้เลย ไม่มีการแกะน็อตเลยน็อตยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดเพราะที่นี่รับประกันนะไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในสัญญาเลยนะครับแล้วท่านใดสนใจนะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกนะครับ ไม่ต้องมาดูรถก็ได้ถ้ามั่นใจในตัวรถนะ หรืออยู่แถวนี้อยู่แล้วแถวนนทบุรีอยู่แล้วมาลองมาดูได้ที่ พี ซี ซี Car ราชพฤกษ์แล้วตอนนี้เนี่ยมีจัดโปรเดือนนี้ให้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีให้เลย เก้าสิบ วันนะครับ แล้วมีโปรช่วยผ่อนในปีแรกอีกนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกจะเป็น step ไหนนะ เดี๋ยวเรามีโปรให้อีกเยอะแยะเลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ทิ้งไลน์ไว้นะครับ add add มานะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้มาไม่ยากนะครับ ติดถนนใหญ่เส้นราชพฤกษ์นี่เองนะครับ ถ้าใครสนใจนี่ต้องรีบมานะ SUV ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วย